สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะวันนี้พบกับนะคะพี่หมวยอีกแล้วนะคะที่เต็นท์รถยนต์นะคะรถยนต์มือสอง SHALEECAR นะคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะวันนี้นะเดี๋ยวพี่หมวยนะคะจะมาแนะนำนะคะหรือว่ามารีวิวแบบสั้นๆนะคะใครที่กำลังมองหานะคะรถยนต์นะคะเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งหรือว่าเป็นรถไซส์ใหญ่ที่เป็นตัวที่เขาเรียกกันว่า พี พี วี นะคะในราคาค่างวด แปดพัน บาทจัดมาให้แล้วนะคะสำหรับสองคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi นะคะ Pajero Sport ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นโฉมปีนะคะสองพันสิบนั่นเองนะคะทั้งสองคันเลยนะคะเดี๋ยวขอเริ่มต้นจากคันสีเทาคันสีเทานะคะจะเป็น Mitsubishi นะคะ Pajero Sport ตัวนี้นะคะจะพิเศษนิดนึงนะคะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือว่าปี สองพันสิบ นั่นเองนะคะตตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่องยนต์ สามจุดสอง นะคะเป็นเกียร์ออโต้ที่สำคัญน้องมากับขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนั่นเองนะคะคันนี้เลขไมล์น้อยมากเลขไมล์เพียงประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะราคาพี่หมวยตั้งขายไว้เพียงแค่ สี่แสน สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะตัวนี้นะคะพี่หมวยมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะเช็คช่วงล่างต่างๆนะเปลี่ยนยางทุกอย่างไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในเล็กๆน้อยๆนะนี่ ใหม่มากภายในเป็นสีครีมนะคะ สภาพสวยกริบมากๆเลยสำหรับน้อง Mitsubishi Pajero Sport นะคะเครื่องยนต์ สามจุดสอง ที่สำคัญน้องเป็น โฟร์ wheel มีหน้าจอตรงกลางติดมาให้ลูกค้าไว้เรียบร้อยนะคะภายนอกสีเทานะคะแต่ว่าภายในน้องเขาจะเป็นเบาะสีเบจนั่นเองด้านหลังตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าตัว Pajero ตัวนี้ค่ะมันสามารถวางสิ่งของสัมภาระเพิ่มเติมเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนี่ไปดูกัน โอ้โห นะคะอันนี้คือเจ็ดที่นั่งนะพี่หมวยมีการดึงเบาะมาไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าแถวที่สามท่านไหนที่ไม่มีผู้นั่งพับเบาะลงไปเลยจ้ะวางสิ่งของสัมภาระได้อีกเยอะแยะมากมายนะคะคันนี้ย้ำอีกทีนะคะสะอาดมากกริบมากเพราะทางร้านของเรามีการล้างชงทำความสะอาดให้ลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะโอ้โหใครชอบสีดำไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องใหญ่เครื่องแรงแนะนำเลยนะคะตัวนี้ก็ค่างวด แปดพัน บาทเหมือนกันนะคะตัวนี้น้องเขาก็จะเป็น Mitsubishi Pajero นะคะแต่ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า หรือว่า สองพันห้าร้อย จี ที นั่นเองนะคะคันนี้เป็นปี ห้าสี่ ค่ะหรือว่าปี สองพันสิบเอ็ด แท้เลยนะคะคันนี้ขับเคลื่อนสองนะจ๊ะราคาพี่หมวยตั้งไว้เพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทจัดเต็มฟรีดาวค่างวดเดือนละแค่ แปดพันหกร้อย บาทไปเอาไปเลยนะคะตัวนี้สวยอีกเหมือนกันนะคะสภาพคือกริบมากรถใช้งานมือเดียวนะคะนี่สีดำกระจังหน้าดำโอ้โหใครชอบคันนี้ต้องจัดนะคะบอกเลยคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแส หกหมื่น โลเท่านั้นนะคะยางใหม่มีการเปลี่ยนไว้ให้ลูกค้าทั้งหมดแล้วสี่เส้นรถที่ได้ของเรานะคะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกอย่างให้ลูกค้าเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวลองไปดูภายในกันดีกว่านะคะภายในคันนี้นะภายนอกสีดำภายในจะเป็นสีอะไรเอ่ย นี่นะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบาะ หนังภายในนะคะเป็นสีเบจเหมือนกันความนี้มีความพิเศษหน่อยนะคะหน้าจอเจ้าของเดิมไปเปลี่ยนมาให้มันไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นแล้วถ้าหน้าจอแบบนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธในมือถือได้ด้วยนะคะฟังพงฟังเพลงผ่านมือถือได้หมดเลยตัวนี้นะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันอ่ะเราลองมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะสำหรับน้องปาเจโร่ปีห้าสี่นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูไม่ไม่เยอะนะไม่แสนหกนะคะคิดดูปีห้าสี่แต่ใช้งานแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลไม่เยอะแล้วค่ะลูกค้าขาอ่ะด้านหลังตัวนี้นะคะพี่หมวยลองอ่ะมีการปรับเปลี่ยนเอาเบาะลงมาให้นะคะแต่ว่าอาจจะเอาลงไม่สุดนะพอดีว่าพี่หมวยก็พับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะแต่ลูกค้าลองดูนะเวลาเราพับปุ๊บนะคะมันก็จะวางสิ่งของสัมภาระได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะที่สำคัญเขามีแอร์ให้สำหรับด้านหลังด้วยอ่ะเขาจะมีช่องแอร์นะคะที่วางแก้วนงแก้วน้ำมาให้ลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะผู้นั่งด้านหลังไม่ร้อนแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะสำหรับปาเจโร่ตัวนี้นะคะเป็น พี พี วี ที่ได้รับความนิยมคือแบบสุดยอดอย่างนี้ต้องแบบยอมรับเลยนะปาเจโร่โฉมนี้ทั้งร้านนะคะเหลือแค่สองคันนี้เท่านั้นพี่หมวยต้องบอกก่อนนะคะว่าใครที่กำลังมองหาอยากได้ Mitsubishi นะคะปาเจโร่สปอร์ตนะที่ เจ็ดที่นั่งอยากผ่อนค่างวดแค่ แปดพัน แปดพัน นี่คือจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะมาเลยสองคันนี้แนะนำนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องคันสีเทานะคะเป็นตัวปีห้าสามนะคะ สามจุดสอง Auto Four นะคะตั้งไว้ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะค่างวดอยู่ที่เดือนละแค่ แปดพันหนึ่งร้อย นะคะส่วนน้องสีดำนะคะจะเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะขับเคลื่อนสองล้อปีห้าสี่นะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลคันนี้ตั้งราคาไว้เพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวดเดือนละแค่ประมาณ แปดพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะอยากจะได้นะคะทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ของพี่หมวยหรือเบอร์พี่กี้ก็ได้นะคะเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ห้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ พี่หมวยรับเบอร์เองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ